สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา
เนี่ย
ชาแนลนะครับ วันนี้ก็เจอกันตรงกับวันศุกร์นะครับซึ่ง
จ้ะ แต่ว่าเป็นการทัวร์เที่ยวแบบสบายสบายได้ได้ทั้งไปทำบุญ
ทางร้าน ก็ปิดร้านตามปกตินะครับ ปิดร้านตามปกติแต่ว่าเพจยังเปิดเหมือนเดิมนะครับ ยังเปิดเพจเหมือนเดิมครับผม อ่าเรายังเปิดเพจเหมือนเดิมนี่ครับ อ่า ก็มีเริ่มมีผู้ป่วยทักเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ผมก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับเป็นแอดมินอยู่ที่นี่นะครับก็ คอยตอบคอมเมนต์นะครับคอย
นี่
ให้คำ ปรึกษาหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะครับ
มันจะมีหลายราคาหลาย
อ่าหรือว่า
สอง
อาการแบบนี้แบบนี้ สามารถรักษาได้ไหมนะครับผมก็จะให้รายละเอียดต่างๆนะครับ
ค่าพักขึ้นแล้วก็ได้
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนสายๆนะครับหลังจากที่ ข้าวนะครับ
อยู่แหลมสิงห์ว่า
กินข้าวกินน้ำมันเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะนั่งคุยกันนะครับ
ไป
บ้านฮักว่านั่งโซเลกันเนี่ยนะครับ
เขาอยู่หันอยู่ชายหาดแบบ
อ่า ผู้ใดทั้งผู้ลงคนกับซ่อมครับซ่อมมืออื่นมืออื่น
ไปถ่ายรูป จับตะวัน
มืออื่นเตรียมโตครับ
ไปจับตะวัน
เออมืออื่นเตรียมโตเข้าห้องนะครับซ่อมซ่อมซ่อม
ขากลับขึ้นมาพี่ที่เป็น เจ้าหลาวไหม หาดเจ้าเจ้าหลาวกลับมาไปถ่ายรูปไปตรงที่ ที่เขามีพวงกุญแจเยอะๆ
ตอนนี้ได้อยู่กับแฟนหรือเปล่าคะ
ที่อย่างหักกันนะนะไอ้ตรงโค้ง แต่หาดเจ้าหลาวนี่ไปดู เมืองอุดมสมบูรณ์
ขออภัยครับ เพจเพจเขานะครับพี่น้อง ก็เลยต้องชะงักครับ <laughs> อ่านเพจนะครับ
เมืองเศรษฐกิจนะ
นี่ก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดวันหยุด วันหยุดคุณหมอก็จะ หยุดนะครับ
เป็นเมืองท่องเที่ยวมันเป็น
คุณหมอจะไม่มีการรักษานะครับไม่มีการรักษาใดๆเกิดขึ้นนะครับ
เมือง
แต่ว่าเราก็จะยัง ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะครับมีการยืดเส้นมีการประคบน้ำแข็งนะครับ การยืดเส้นมีการประคบน้ำแข็งเหมือนเดิม อ่า ซึ่งผู้ป่วยก็ เต็มทุกเตียงนะครับ เต็มทุกเตียงเลยนะครับ เต็มทุกเตียงข้างหลังผมก็มีนะครับข้างหลังผมก็มี แล้ว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีเข้ามาอีกนะครับที่จะมาพักที่นี่ก็มีอีกสองสามท่านนะครับ ว่าเมื่อวานนี้ได้มาเช็คอาการไว้แล้วนะครับ
เขาเป็นเขาเลย
เมื่อวานได้มาเช็คอาการไว้แล้ว อ่าก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็ขอกลับไปเคลียร์ธุระนะครับ
ของ
แล้วก็จะกลับมาสู้กันต่อ จะกลับมาสู้กันต่อนะครับ กลับมาพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะคึกคักกันหน่อยนะครับอ่าผมก็จะ
มามามา
เหมือนเดิมนะครับ
มา
ผมก็จะเก็บ
เยอะ
บรรยากาศให้ดูเหมือนเดิมครับผม
โอเค อ๋อ
สัญญาณเตือนครับอ่า
หมอเหมีแล้ว
เริ่มประโคมน้ำแข็งแล้วนะครับผม เข้าสู่โหมดการประโคมน้ำแข็งอ้าวใครจะเข้าห้องน้ำครับเชิญครับเชิญครับ
ยาดีมาแล้ว ยาเย็นมาแล้วครับ
ใครจะเข้าห้องน้ำนะครับ
นี่แม่สอมไป
เข้าห้องน้ำห้องทายเรียบร้อยนะครับ
เต่า สอมไป
สองฟ้านะ
ผม
เออ
สองแต่ว่าต้องกินข้าวคน
เอ๊ มาแม่มามา
นะ
อ่าเตรียม
เอ๊ะบางเนี่ย
ต้นให้เมเร็ว
ตัวประโคมน้ำแข็งครับผม
เนี่ย
เออ
เอ๊ะกูน่ะ
คนเก่งเนาะ
กูน่ะกูน่ะ
ลั่นกึกเลยมึงอ่ะ
ที่ออกวันจันทร์กันได้ครับ
ลุกลุกลุกมาลั่นกึกเลย
เป็นหมอเองละ
มั่นใจปะนั่นติ
วันจันทร์กลับกรุงเทพแล้ว
มั่นใจปะนั่นติ
วันจันทร์จะกลับไปเฮ็ดงาน
<laughs> กะว่าวันจันทร์นี่กลับบ้านคักๆกันติ
ฝันฝัน
โอ้ย
พ่อชวนไปอยู่น้ำกันบ่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
กำลังฝันสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูก
แต่ว่า
โอ้ย
เมียไปอยู่น้ำบ่
วันจันทร์นี่กลับบ้านคักๆ
ไปแล้วไปแล้ว
เออลูกก็ได้แล้วเนี่ยลูกก็ฮอตคือกัน
แต่มันจะเฮ็ดงานอยู่น้ำกัน
ไปแล้วไปสาม
เอาไหมมึงดู
อยู่แถวใด
ไอ้
สมุทรปราการ
ลูกก็ฮอตคือกันนี่ไอ้ย
อยู่สมุทรปราการสมุทรปราการนั่นฝนตกมาเอาน้ำท่วมฝนบ่ตกโดนน่ะทะเลกันไหลเออ
เท้าชิดกระโดดขาขึ้น
แพร่กษา
มีแต่กระดูกหนีบเส้นทั้งนั้นเลยนะครับ
ว่านแพร่กษาส่วง
นี่ภายในห้องเนี่ย
เดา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 
แต่ละคนนี่กระดูกหนีบเส้นทั้งนั้นเลยครับ
แถวนี่ พูดอ่ะ
เบอร์
เออ กลับบ้านหน่อยบายบายอาจารย์
บ้านบ้านโม
เท้าชิดกระโดดเท้า
อยู่บางยะแพรกเดี๋ยวนี้คน
ไปเลย
กระดูกหนีบเส้นทั้งนั้น
อยู่บางยะแพรก
อย่าแพร่ทางสับลง
เลยครับ สามสี่ท่านนี่อยู่ในห้องครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็อยู
ดังนั้นก็จะเป็นก่
บ้าน
ระดูกทับเส้นธรรมดานะครับแล้วก็
เทพารักษ์
หมอนรองกระดูกเสียหายนะครับ
อ่า
เทพารักษ์สี่
แล้วก็มีกระดูกทับเส้นนะครับแต่หนักที่สุดก็คือ
แถวศรีนครินทร์เทพรักษ์นั่นเอง ก็ไกลกันไป
กระดูกหนีบเส้นนี่นะครับมีหนึ่งสองสามสี่ครับ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
นี่
นั่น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 
นี่คุณพี่ท่านนี้นะครับแล้วก็
นั่นเลย แม่ก็เฮ็ดได้แล้ว
อีกท่านหนึ่งอีกสองท่านออกไปข้างนอกครับ
เขาไป
ไปห้องน้ำก่อนเพราะว่าจะ
เขาไปนั่นกับธุรกิจลูกไปยาง
ได้เวลาประคบน้ำแข็งนะครับ
อัน
ทับทับทับ
นี่ยังวิลเลจ ของขายของ
ตึงแล้วมันตึง
แถวบางนา
มันตึงก็เลยช็อต
แต่ระยะเนี่ยไปแต่เซ็นทรัลวิลเลจ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็สนามบิน
อาการของกระดูกหนีบเส้นนะครับ
แต่ ย้ายไปเบอร์ก้าซื้ออย่างอย่าง
ขอบคุณ
ยิ่งเสื้อ
สำหรับผู้ติดตามที่
เสื้อผ้ามาจากญี่ปุ่นไปมือแรกนะเป็นคนถักเสื้อ
ติดตาม ช่องของผมเข้ามาใหม่นะครับ
ลู่ลู่ลู่เข้าไป
อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่
ชุดละ หมื่นสองสองหมื่นห้า
ติดตามเข้ามา ขอบคุณครับขอบคุณ
วายกันเรา
ไปคักเลย
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ
มีเงินทำไมกับว่าซื้อนมเด้อกันหรอกเงินตั้งหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้ร่ำให้รวยให้เจริญหน้าที่
ไปซื้อของคนไทยยี่ห้อไทยแลนด์
เจริญในหน้าที่การงานครับผม
นุ่งจน
ใส่
นุ่งจนตายกัน
ก็
เดือนอาทิตย์ไปแล้ว
ตอนนี้ก็มี
จ้าเลย
ยอดผู้ติดตามพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็
บอจะเป็นคนบ้า
แต่ก ก่อนยืดบ่ได้เป็นปะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
แต่ก่อนยืดกันสิบ่ได้เป็นปะ
อ่าผมก็จะ
ก็ ต้องซ่อมก่อนซ่อมก่อน
พยายามนะครับพยายามทำคลิป
แม่น
ที่
ซ่อมให้มันยันยัน
ดีนะครับทำคลิปที่ดีมีสาระนะครับ
อ่าคือเขาจะไปกลมเลย
ให้ดูกันให้ได้ดูกันให้ได้รู้กันว่า
ของผมนะผม ดึงยืดดึง ดึงว่าเจ้าของได้ทำได้สินะ
ยังมี สถานที่ดีๆยังมีหมอดีๆอยู่นะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่า อ่าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ
ย่อน เจ้าเฮ็ดมื้อนี้บ่บ่เจ็บเด้
เป็นการรีวิวนะครับผู้ป่วยที่มารักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานนี่มันตึงผมเฮ็ดนี่ ก็ลุกก็สิบ่ได้ละเจ็บเจ็บ
ผู้ป่วยที่มารักษาโรคกระดูกทับเส้นอยู่ที่
ปวดขึ้นมา
ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับอยู่ที่
วันนี้ขาก็บ่ บ่ถึงกับว่าสิขาด
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
เมื่อวานเมื่อวานเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามัน
นี่ก็จะเป็นผู้ป่วย
ประคบแล้วมัน
มันตึงแห้ง
ทั้งหมดนะครับ ผู้ป่วยภายในซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ
แข้งขาพับ แห้ง
ที่จะเป็นผู้ป่วยภายในทั้งหมด
ประคบตรงนี้เนี่ยนี่มันหนัก
นี่ยังเข้ามาไม่หมดนะครับ อยู่ข้างนอกก็ยังมีนะครับ
เจ็บ
อ่าเจ็บสะโพกคือกันนั่นน่ะ
อยู่ข้างนอกก็ยังมีนะครับ
แล้วก็ออก
มือนี้เจ็บตรงนี้เนี่ย
แม่นแม่น ผมไปเก็บเมื่อวานถ้า
วันนี้ย่าง
ถ้ายืด
ย่างนักนักขาได้มัน
ถ้ายืดมันเจ็บ แล้วก็ขาพับ
อยู่ข้างนอกก็มีครับสักพักหนึ่งก็จะเข้ามานะครับเพราะว่า
จับสามรอบแล้ว
จะได้เวลาประคบน้ำแข็งกันแล้ว
สองรอบ
เอ้ยเจ้าสามรอบกัน
ปั๊บก็เข้ามาแล้วครับนี่
สามรอบ เอาไปปุ๊บ
อ่าเข้ามาแล้ว
เออ
นี่กระดูกหนีบเส้นเหมือนกันครับ
ซ้อมไปซ้อมไป
นี่เมื่อคืนก็โดนซ่อมไปยกใหญ่เลยนะครับอ่า
ซ้อมได้ห้องยางแล้วคือเพิ่นว่าเดือดออกแล้ว
นี่
กล้ามเนื้อ
นี่อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่านยังไม่มา
ผ่อนคลายแล้ว เอา
เดี๋ยวเรา
ท่านยังไม่มานะครับ
ต้องอันนี้เอา
มัน
ต้องนี่กับของ
เอาเอาผ้านั่นหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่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 แม่เอารองอันนี้
ตะกี้อยู่บ้านก็ขี้คร้านที่ไหน
แม่เอารองอันนี้มาเท
ขี้คร้านเจ็บ
น้ำแข็งมันจะไหลมาหาตัว
เดี๋ยวมันก็มีเองดอกกินยากันเศร้าเองดอก
เก็บบรรยากาศตอนสายๆมาให้ดูครับผม
บ่มัน
มันจะเป็นแบบนี้
วันนี้ตอนเช้าก็มี
กินยาละหาย
ข้าวต้มนะครับอ่าข้าวต้มให้ผู้ป่วยแล้ว
มันก็หายอยู่
หายแต่ตอนกิน
ก็ไข่ลวกนะครับ
หายตอนกินแล้วตอนเช้ามัน
ข้าวต้มกับไข่ลวกนะครับผมอ๋อก็
ไปฉีดยา
นะขาด
อร่อยกันไปนะครับ
เพลง
กินแล้วก็เข้ามานั่ง
ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจะชาติชาติ
คุยกัน รอนะครับรอน้ำแข็ง
แล้วเขาเป็นหมอทหาร
นั่งคุยกันให้
ไปฉีดยา
มันย่อยนะครับให้
ฉีดจังใด
ร้อย
ข้าว
ก็ตกแต่
หนึ่ง
เลี้ยงเม็ดนะครับ
ละเจ็ดแปดร้อยแต่ละพันกว่า
ยา
ภาษาบ้านเราก็ให้เขาเลี้ยงเม็ดก่อนนะครับ
ยาเม็ดร้อยหนึ่งเขา เขาก็เลยเอาสองร้อย
มื้อนึงไปหาหมอไอ้ประกันสังคม นั่งอยู่เป็นรถเข็นนี่นะโอ้ยโอ้ยหมอก็ย่างขาไปถามมึงคือฉีดจังซี่วะไปเมียบอกเมีย
ส่วนสถานที่ตั้ง
เบาแท็กซี่ไปคลินิก
ตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับผู้ที่
ใส่สองเข็มมิดจริง
เดนไปเคยไปฉีดอยู่
ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ ก็
อยู่
หรือว่าท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับจะได้เป็นสะพาน
ยาทหารมันดีอ่ะมันดีอยู่นะ
ๆแห้งแบบไหน
บุญให้กับผู้ที่
ทีนี้
อุ้ย
เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับให้เขาได้รู้ได้เห็นนะครับว่า
ดูแลเงี้ยแต่เวลาเรากินข้าวข้าวเหมือนหม้อ
ทีนี้
ยังมีที่รักษาดีๆ แล้วก็มีหมอที่ดีอยู่นะครับ
เนี่ยผมมาบ้านไม่กี่วัน
ยังมีที่รักษา
ฉีดเข็มหนึ่งห้า
แม่บอกว่าเปลือกข้าวมากเลยมา
ดีๆ แล้วก็หมอที่ดีมีฝีมือนะครับ
ผมว่าเขาไข้
อ่ายังมีลงเรืออยู่ในประเทศนะครับผม
ของทหารโคราช
นี่ครับ การรักษาก็จะเป็นการสะกิดเส้นล้วนๆนะครับ ไม่มีการผ่าตัดไม่มีการฝังเข็มไม่มีการครอบแก้ว ไม่มีเอา ไม้มาตอกมาตีกัน ไม่มีเอา ผ้าขาวม้ามาดึงรั้งกันนะครับ จะเป็นการสะกิดเส้นด้วยมือของคุณหมอล้วนๆนะครับ
ไปเขาค่าย
ซึ่งคุณหมอที่นี่เป็นชาวพม่านะครับ
ค่าย
เป็นชาวพม่า ถ้าไม่เก่งจริงจะไม่มีการปล่อยตัวออกมาให้รักษาคนนะครับ เขาจะไม่ทำนะครับ แล้วก็ไม่มีการโอ้อวดตัวเองว่าเป็นหมอนะครับกฎเหล็กนะครับ ไม่มีโอ้อวดว่าผมรักษาคนได้ ไม่มีครับ และที่นี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีคลิปว่า เห็นคุณหมอ รีวิว รักษาคนไม่มีนะครับ เป็นกฎเหล็กเลยคือท่านห้ามนะครับกลัวเอาไปทำกันเองนะครับ จะเป็นอันตรายนะครับผม ก็เลยห้ามครับ ก็จะรีวิวแค่คนป่วยที่เข้ามารักษานะตอนมาเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ของน่ะมันก็เขาทันได้อยู่
โดยภาพรวมนะครับแล้วก็ เวลากลับ บางท่านก็จะ
เขายังไม่ได้นอนอยู่
บางท่านก็จะได้ลงหน้าเพจนะครับ อืมซึ่งอาการหนักๆนะครับ อ่า บางท่านก็จะได้ลงที่หน้าเพจ
เอาแม่ย้ายมาสะโพก
ส่วนผมก็มีหน้าที่นี่นะครับ อ่าทำคลิปให้ดูนะครับ
จากเมื่อวานนี้เลยย้ายไปบวช
ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
จ้ะ
อ่า จะได้เห็นกันนะครับ อ่า ผู้ที่เห็นผู้ที่เป็นก็จะได้เข้ามารักษานะครับ ได้เข้ามารักษากันที่นี่นะครับผมอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ
มันได้แบบที่แบบเขาทำแค่แบบนี้แล้วกัน
เพจก็เข้านะครับพี่น้องตอบเพจไปด้วยครับ
ถ่ายว่าหอดกัน
มันล่ะพะยะค่ะ
สี่สิบนาที เห็นหลังได้ว่า แบบมันไม่ดี
ขออนุญาตนะครับ
ไม่หอดนี่
ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งครับผม
มันเล่นแซ่ เอื่อยมันเล่น เจ๊ไปไป ไปว่า
ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเก็บกันก็
สงสัยจะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ท่านนะครับคงจะเสร็จ สวัสดีค่ะ เป็นรายละเอียดในการรักษานะคะถือว่าเป็น เป็นรายละเอียดในการรักษานะคะ เป็นราคาที่สามารถรักษาให้ผู้ป่วยได้หายจริงค่ะ หรือจะสะดวกโทรมาสอบถามอาการ หรือจะสะดวกโทรมาปรึกษาอาการกับคุณหมอโดยตรงได้เลยนะคะ คุณหมอจะได้ทราบอาการของผู้ป่วยอย่างชัดเจนว่าเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกาย และจะได้คัดเคสอย่างละเอียดก่อนที่จะได้เดินทางเข้ามานะคะ ที่นี่เราจะเป็นการรักษานะคะ ไม่ใช่นวดเพื่อผ่อนคลายหรือบรรเทา ซึ่งจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ จึงอยากให้โทรเข้ามาค่ะ จะได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการรักษาและค่าใช้จ่ายนะคะ อ่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเมื่อกี้ก็ตอบเพจไปด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ อย่างที่ผมได้บอกนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนเบอร์โทรนะครับ สามารถ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง แล้วก็ทักเข้ามาที่เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับผม สองช่องทางนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ที่จะเดินทางเข้ามาก็อยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ อย่า เดินทางเข้ามาโดยที่ไม่ได้โทรหรือว่าไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ มันจะเสียเวลาเปล่านะครับ เพราะว่าคุณหมอต้องคัดเคสอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินเข้ามาแล้วจะได้รักษาเลยไม่ใช่นะครับ อาจจะไม่ได้รักษานะครับ เพราะว่า ทางเราต้องคัดเคสผู้ป่วยนะครับ เรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็การผ่าตัดนะครับผม เรื่องของโรคประจำตัวที่ไม่สามารถรักษาได้การผ่าตัดที่ไม่สามารถรักษาได้นะครับ มีปัจจัยหลายๆอย่างครับ ไม่ใช่ว่าเราจะรับได้ทุกเคสนะครับ จึงอยากให้โทรเข้ามาก่อนครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ครับ อ่าอยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง โทรเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระดูกทับเส้น ในจุดต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับผมโทรเข้ามาได้เลย ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับผมทางร้านก็จะปิดทุกวันศุกร์นะครับ ร้านจะปิดทุกวันศุกร์นอกนั้นก็จะเปิดทำการตามปกติ เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ